สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง จัดงานบางกะปิ Family Fashion Week 2020 ณ ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่ง โดยแรกเริ่มเดิมที งานนี้จะถูกจัดขึ้นที่หมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร โดยใช้ชื่องานว่า กกอก Family Fashion Week ซึ่งมีลุงพล ป้าแตน รวมถึงลูกชายทั้งสองคน น้องน้ำมนต์และน้องโอม เป็นไฮไลท์ของงาน แต่เนื่องจากไม่สะดวก อุ๊บวิริยะจึงหาคนเดินแบบแทน เป็นเพื่อนของลุงพล คือป้าถอน ป้าจำลอง น้องจูหลง ลูกชายเจ้าของร้านกาแฟกุกกอก น้องน้ำฟ้า ภรรยาหมอป่า และทนายโนบิตะ สำหรับบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ผู้ร่วมเดินแบบนับร้อยชีวิต พร้อมกับการแสดงมากมายจากลูกศิษย์ในสถาบันของคุณอุ๊บ โดยช่วงที่ป้าถอน ป้าจำลอง คุณน้ำฟ้า และคุณอุ๊บเดินแบบ ก็เรียกเสียงปรบมือ รวมถึงเสียงเชียร์จากคนดูได้ดังกึกก้อง ป้าถอน ป้าจำลอง ทนายโนบิตะ และครูชาไทย ได้สวมชุดผ้าฝ้าย ซึ่งเป็นของท้องถิ่นในหมู่บ้านกกอก และอำเภอเขมราฐ ส่วนคุณอุ๊บก็จะมาในชุด mix and match มีผ้าฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งของชุด พร้อมสวมชฎา อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารเปิดเผยว่า ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ซึ่งจริงๆแล้วจะมีลุงพลกับป้าแตนมาเดินด้วย ชุดก็ทำไว้ให้แล้ว แต่ก็แก้ไขปัญหานี้ ด้วยการเอาชุดให้คนอื่นใส่ และชวนป้าถอน ป้าลองมาแทน เพราะเหตุที่ลุงพลกับป้าแตนไม่มาร่วมงานด้วย เพราะก่อนหน้านี้เกิดความไม่เข้าใจกัน เขาคิดว่าตนคงจะไม่จัดงานแล้ว จึงได้รับงานอื่นไปแล้วในวันนั้น ซึ่งตนก็เข้าใจ ส่วนงานที่ตนต้องทำงานร่วมกับลุงพลอีก ก็จะมีประมาณ 4 งาน คือวันที่ 8 มกราคม 2564 จังหวัดมุกดาหาร วันที่ 18 มกราคม 2564 จังหวัดชัยภูมิ งานสงกรานต์จังหวัดนครนายก และงานคาวบอยไนท์ โดยตนก็สามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัว และเรื่องงานได้ เพราะเป็นมืออาชีพ ทั้งสองท่านก็ทราบแล้วด้วยว่าต้องร่วมงานกัน ซึ่งช่วงนี้อาจจะห่างกันบ้าง เพื่อความสบายใจ แต่สักพักก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามช่วงหลังปีใหม่ ก็จะมีไปจัดงานที่กกตูม ในชื่อว่าโฮมสเตย์กาแฟกกอกแฟชั่นวีค ซึ่งงานนี้จะเปิดโอกาสให้ทั้งเด็กกกตูมและกกกอกมาร่วมเดินแบบ เนื่องจากเด็กแถวนั้นเคยซ้อมแล้ว แต่ไม่สามารถมาในวันนี้ได้ หลังจากตนมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จัดงาน ตนอยากสานฝันให้เด็กเหล่านั้นได้เป็นจริง โดยสปอนเซอร์คือแฟนคลับในต่างประเทศ ทั้งนี้หากตนผ่านไปแถวกกอก ก็คงต้องแวะไปหาลุงพล หากไม่ไปก็คงน่าเกลียด แต่เวลาลุงพลป้าแตนมากรุงเทพ ก็ควรแวะหาตนบ้าง จะได้เสมอภาคกัน ตนก็อยากจะให้กำลังใจลุงพล ที่ช่วงนี้อาจจะมีคนโจมตีบ้าง โดยอยากบอกให้ลุงพล คิดดีพูดดีทำดีต่อไป แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเหมือนกับตน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พร้อมแนะนำลุงพล ให้ไปทำบุญ แล้วก็ทบทวนตัวเองว่า ในอดีตที่ผ่านมา คนรอบข้างมอบสิ่งดีๆอะไรให้บ้าง เพื่อลุงพลจะคิดได้ และกลับมาเป็นเหมือนเดิม ส่วนนางนลินเงินนามหรือป้าถอน และนางจำลองแดนกาไส หรือป้าลอง เพื่อนสนิทลุงพลเปิดเผยว่า ดีใจมากที่ได้มาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ ประทับใจในทุกอย่าง ซึ่งการเดินแบบสำหรับพวกตนก็ค่อนข้างยาก เพราะที่ผ่านมาก็ทำงานตลอด ไม่มีเวลาซ้อม แต่เมื่อตั้งใจทำก็ผ่านไปได้ ยอมรับว่าตื่นเต้น ตัวสั่นไปหมด ขณะเดินทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ติดใจ หากมอบโอกาสให้ก็มาอีกแน่นอน ทั้งนี้พวกตนขอขอบคุณทุกคน ที่สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน และค่าที่พัก ทำให้พวกตนได้มาเดินแบบและเที่ยวกรุงเทพ ในวันนี้สำหรับวันนี้ที่จริงก็ต้องมีลุงพลกับป้าแตนมาด้วย พวกตนก็รู้สึกเสียดาย แต่พวกเขาติดงานกันจริงๆ ถ้ามีโอกาสอื่นให้ได้ร่วมงานกันอีกก็ยินดี สุดท้ายนี้พวกตนอยากจะบอกว่า ลุงพลยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นคนดีเสมอมา และไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับคนอื่นพวกตนไม่รู้ ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้สู้ๆ อย่างไรก็ตามหลังจากที่หมอปลา พี่อุ๊บและทนายถอยออกมาจากคดีแล้ว กระแสก็ตีกลับไปที่ด้านลุงพล เพราะมีการรับเงินเพื่อสร้างพญานาค ถึงแม้จะปิดบัญชีไปแล้ว ก็มียอดเงินสดหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก รวมถึงพฤติกรรมลุงพล ที่เปลี่ยนไป อารมณ์ฉุนเฉียว เตะกล่องกระเด็น โดยโซเชียลได้บอกว่า ลุงไม่ได้เปลี่ยน แต่ป้าเปลี่ยนไป ดันไปปกป้องคนผิด ทั้งที่เขาจะลากคอตัวเองกับสามีเข้าคุก เล่นละครตบตา คนดูเขารู้นิสัยนางหมดล่ะ เราคนหนึ่งให้กำลังใจมา7 เดือน สุดท้ายนางเลือกปกป้องคนผิด เข้าข้างคนผิด มาต่อว่าน้องจักกีไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวพวกเขา สงสารน้องจักกีปกป้องนางมาตั้งแต่วันแรก ใครรู้เห็นเรื่องน้องตายขอให้โดนยกตระกูลนะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่ได้นาน คนที่มีชื่อเสียง เขารู้นิสัยแล้ว ว่าลุงพลเป็นเช่นไร พี่จินตลา พี่อุ๊บ หมอป่าน้ำฟ้า หญิงลี ร่วมทำงานกับคนไม่มีสัจจะ มันก็จะไปกันไม่ได้ นานๆความคิดเห็น ความเชื่อความเชื่อถือก็ต่างกัน แม้แต่พญาครุฑก็จะไปแล้วเช่นกัน ลุงพลจะเกิดอาการร้อนรน ถึงไม่ต้องการจะเก็บครุฑเอาไว้ในบ้าน อำนาจของเงินจะทำให้คนเปลี่ยนไป โลภหลง อยากได้ นี่คือกิเลสของคน เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ค่ะ ความร้อนรนของลุงพลกำลังทำงานออกมาให้คนเห็น เป็นระยะ พญานาคก็เช่นกัน ดูตอนต่อไปว่า ลุงพลจะเป็นข่าวอะไรต่อ ลุงพลเอ๋ย ลืมตัวเหมือนเราว่าจริงๆละเนาะเดี๋ยวจะจมนะ ลุงพล อย่ากาง เงินทุกบาทก็อย่าอมมาก ค่ำมาเข้าบ้านนับเงิน คนเขารู้หมดทั้งหมู่บ้าน มาต่อกันที่ทนายโนบิตะนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโนบิตะลาวเยอร์ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า บางครั้งเราควรทำในสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่าสิ่งที่ถูกใจ หลังจากที่คุณทนายโนบิตะได้มีการโพสต์ข้อความลงไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยหมอปลาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นคนแรก โดยบอกว่า ถูกที่ถูกเวลาด้วย โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ดูเผินๆฟังเผินๆก็เหมือนไม่ยาก แต่การปฏิบัติจริงน่ะมันยาก ยิ่งคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองขั้วนี้ยิ่งยากกว่า ทางที่ดีก็คือ ถอยออกมาสักก้าวสองก้าวแล้วมองดู อาจทำให้เราเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น แล้วจะได้ทำอะไรในความถูกต้องได้ง่ายขึ้น ยังไงก็เป็นกำลังใจให้โนบิตะเสมอค่ะ แต่คนที่เขาไม่ถูกใจ เขาก็อาจจะพยายามจะเชื่อว่าสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องปล่อยวาง เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใช่ค่ะ ความถูกต้องมาก่อนความถูกใจค่ะ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง คนเรานะ ถ้าใจถึงใจ เงินไม่มีความหมาย ความรักความสัมพันธ์ ความดีมีเมตตา เงินตาก็ฉุดเราไว้ไม่ได้ ถูกต้องและถูกใจจังค่ะ คุณทนายโนบิ วิวก็สวยมาก ขอให้มีความสุขเยอะๆนะคะ คุณทนายเหรียญมีสองด้าน ยังไงก็ตามนั้น สู้ๆนะคะ อนาคตมันจะตัดสินตัวมันเองค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทนายถูกใจ เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจทนายเสมอ แต่ถ้าทนายเลือกข้างที่ไม่ถูกใจป้า ก็จะติดตามเหมือนเดิม แบบห่างๆอย่างห่วงๆ ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ปล่อยวาง ปล่อยไป ตัวใครตัวมัน เหมือนปล่อยปลานั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถามตัวเองก่อน ถามหลายๆครั้ง ว่าจะหาอะไร ความถูกต้องที่คนส่วนใหญ่ มองเห็นอ่านแล้วรู้ หรือความหลงมัวเมาคำยกย่อง แต่เงินตา บางครั้งความถูกใจจะเหนือกว่าคำว่าถูกต้องไม่ได้ สู้ๆนะคะ ทนายคนหล่อ คนดีคือคนที่ซื่อสัตย์และกตัญญู ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้คือเลวโดยสันดานค่ะ ชอบคุณทนายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีความเมตตา และแคร์ต่อความรู้สึกเพื่อน แต่คนส่วนใหญ่มักจะทำสิ่งที่ถูกใจมาก่อน เพราะเขาเหล่านั้นไม่มีจิตใต้สำนึก แสดงให้รู้ว่าในก้นบึ้งของจิตใจของเขามันไม่มีความดี เหมือนที่โบราณกล่าวไว้ รู้หน้าไม่รู้ใจ ฉันใดฉันนั้น จิตใจคนยากแท้อย่างถึงค่ะ